เอาขึ้นเอาลงเร็ว นี่เป็นกระบอกสีครับผม หลังจากขึ้นของเมื่อวานนะครับ ค่ำๆ นะครับ เร่งงานให้เอฟซีเฮานะครับ 2 วัน 3 คันนะครับ เมื่อวานกับมื้อก่อนนะครับ เพื่อที่เอามาติดตั้งอยู่ที่อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด มันเพิ่นตกขี้นรกเบิดแล้วว่าซั่นว่า เฮาก็ต้องเร่งให้นะครับ เพราะว่าผมขี่มานำทางนะครับ นำไฮ่นงไฮ่นาน้ำท่วมเบิดนะครับ ปีนี้คือสิบ่ได้หว่านดอก ผมเบิ่งแล้ว สงสัยสิได้ดำแหละ เบิ่งทรง นี่ครับ บ้านโคกใหญ่เฮามาคันที่ นี่แหละคือคันที่ 4 แล้วครับ มื้อนี้สิเอาของบ้านบาสกากับบ้านโคกใหญ่เฮ็ดนำกันเลยนะครับ พอดีมันบ่ไกลกันนะครับ พอดีบาสกาเพิ่นก็สั่ง 36 แรงสีเขียว อันนี้ก็ 50 แรงนะครับ สีส้มนะครับ ของเอฟซีเก่าๆ เฮานะครับ ตั้งติดมาติดตั้งแต่ปีกายนะครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ย คือสีส้มว่ะ <laughs> สีเหลืองงาม <laughs> นี่ครับ สามคันนะครับ วันนี้ แล้วก็ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองคันหนึ่ง แล้วก็ตีรถกลับไปติดอยู่บ้านอีกสองคันนะครับ มื้ออื่นเป็นยันมา 72 แรงกับยันมา ไอ้เท่าไหร่บุนี่ 49 แรงแล้วพี่น้องจำบ่ได้นะครับ อยู่รอๆ บ้านแล้วให้เพิ่นเอารถมานะครับ นี่ เพราะว่าบ่ไกลนะครับ แถวแถวแก้งสนามนาง แถวแถวไอ้นี่แหละ อำเภอแวงใหญ่นะครับ พวกรถยันมานะครับ ตอนที่ติดอยู่อู่ อันนี้เพิ่นกำลังล้างรถอยู่นะครับ ล้างรถแล้วก็ของบ้านบาสกาเพิ่นก็กำลังเตรียมรถมานะครับ ตัวนี้ ยายดีๆ เอาเบียดเบียดไว้ เดี๋ยวมันสิมีสองคันมื้อนี้ นั่นละ เออ มันบ่ไกลกันครับ บ้านโคกใหญ่กับบ้านบาสกานะครับ อำเภอโพนทอง รอบหน้าก็สิมาเมียวดีนะครับ เมียวดีนะครับ ร้อยเอ็ดคือเก่า แล้วก็ร้อยเอ็ดอีกหลายครับ เต็มกระดานอีกแล้ว เมื่อวานงานกับเขาประมาณสี่คันนะครับผม แล้วก็บลบือก็ยังมีอีกนะครับ เมื่อวานนี่บลบืออีก 36 แรงสองคัน โอ้ หลายครับพี่น้อง ตัวนี้ยอดสั่งกำลังหนาขึ้นหนาขึ้น ที่ได้ขึ้นนะครับ กระดานที่ 2 แล้ว เนี่ย กลับไปนี่กระดานที่ 2 แท้แน่นอนนะครับ ถ้าได้ขึ้นกระดานที่ 2 แล้วบ่ลงเป็นนะพี่น้องบัดนี้ พูดแล้ว ปีใหม่จักสิได้ลงบ่บุ แต่มันได้ขึ้น เพราะมันเขาเริ่มออก ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางอีกนะครับ มันออกหลาย โอเคพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนั้นกำลังล้างอยู่นะครับเด้อ เกียกต้มน้ำอ้อมนะครับ คันนั้น 50 แรง รถเพิ่นติดเมื่อคืนนี่ครับ ตัวนี้ 36 คันแรกอยู่บ้านบาสกานะครับ มาบ้านโคกใหญ่ เอามาติดนำกันเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็เอามาอีกนะครับ สองกำลังมาแล้วนะพี่น้องเด้อนะครับ กะบ้านหลังนี้แหละครับ แต่ว่านี่เพิ่น 36 แรง เพิ่นอยู่บ้านในบาสกานะครับ อันนี้อยู่บ้านโคกใหญ่ 50 แรงนะครับ นี่แหละ นี่เฮือนเพิ่นนะครับ เพิ่นหัวตะล้างรถแล้วนะครับ เมื่อคืนรถเราติดนะครับเด้อ 50 แรง SP นะครับผม เป็นสีกับตัวรถนะครับ เป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็เหลืออีกบ่หลายครับ น้อยเดียวก็แล้วนะครับผม นี่ ตัวนี้ก็สิเป็น 50 แรง SP นี่ครับ นี่ครับ 50 แรงนะครับผม แล้วก็สิไปต่อด้วยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองนะครับ อันนั้นก็กำลังสิเอาห่วงใส่นะครับ แล้วสามารถถอดออกได้นะครับ ปึ๊บ เออ นั่นละ ใส่ห่วงนะครับ เอาลงมาให้เขาได้ไหมเนาะ ลงอีก ลงอีก โอเค นั่นละ เอาเข้าไปอีกได้ เอาเข้าไป เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง พอ ขันล็อก ถ้ามันนั่นเขาก็ ไอ้นั่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสูบเข้าไปใกล้ใกล้ตัวรถได้เท่าไหร่แฮ่งดีนะครับ เพื่อนะครับ ความแข็งแรงแล้วก็เหล็ก เวลาเฮายกหนักๆ เหล็กก็สิบ่ได้คดได้งอนะครับ ถ้าเอาออกมาไปปลายเหล็กมันสิงอเด้อครับ แล้วก็ยกหนักๆ กันนะครับ แล้วก็ยกเวลาแล่นรถน่ะมันโยกเยกโยกเยกนะครับเด้อ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดีๆ นะครับ การใช้งานให้เป็นใช้เป็นนะครับ นะครับ มันบ่คือรถคีบอ้อยเพิ่นนะครับ ซึ่งซุมหมู่นั้นมันเป็นหลักแสนขึ้นไป แต่ว่าอันนี้มันเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่ว่าก็ยกได้หนักๆ อยู่ แต่ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ ตั้งแล้วครับ ใช้งานให้มันเป็นนะครับเด้อ ตัวนี้ใส่สีเขียว อันนี้สีส้มนะครับเด้อ แล้วนะครับ เขาจะเบิ่งนะครับ ยี่ห้อของเราบ้านนี้นะครับเด้อ เป็น 50 แรง ปีหนึ่งแล้วมั้งนี่นะครับ 50 แรงนะครับ รุ่นของปีที่แล้วนะครับ เอาลวดเชื่อมมาเร็ว เขาเดียว มันนี่สิเฮ็ด พาสิเฮ็ด อันนี้ก็เก็บแล้วนะพี่น้อง พอดีว่าต่อ อันนี้ก็สีส้มเหมือนกันนะ อันสีเขียวนะครับ แล้วก็ยันมา เพิ่นคือบ่มาอีกบ่ยันมา <laughs> รวมรถเลยนะครับมื้อนี้ อยู่บ้านโคกใหญ่ โคกใหญ่เด้เนาะพ่อเนาะ บ้านโคกใหญ่นะครับ นี่แหละ อันนี้ตั้งแต่ปีกายนะครับเด้อตัวนี้ เอาพาด เอาพาดนี่ อันนี้กับมื้อนี้กับสองคันนะครับผม แถวนี้อีก สวยๆ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อยๆ อันนี้ยังเป็นหูรุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นรุ่นสี่หู แต่ของเขา อันนี้เป็นรุ่นหกหูแล้วนะครับ เป็นหูรุ่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ กำลังเฮ็ดระบบน้ำมัน คันนี้ก็ใช้งานจนวานแล้วนะครับเด้อนี่ ตัวนี้ สวยๆ ไปเลยนะครับ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าเขานะครับ รุ่นเก่าปีที่แล้ว อันนี้รุ่นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าก็แยกระบบใส่เหล็กรางน้ำทั้งหมดคือเก่านะครับ นี่ติดตั้งมาประมาณ ไอ้ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับผม สองคันนะครับ บ่โอเคเป็นวะ นี่นะครับ 50 แรงกับ 36 สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ยกขึ้นยกลงดูก็ นี่ครับ มือใหม่นะครับ คนขับ ยกอันนี้แม่ ยกขึ้นยกลงแม่ เออ ยกให้พี่น้องครับเบิ่ง เออ นะครับ เอาขึ้นสุดได้ไหม สุดเลย สุดเลย เออ เอาลงนะครับ ไปดันทุกอย่างปกตินะครับ เอาลง เอาขึ้น เอาลงเลย เอาลงอีก เออ เอาขึ้น โอ้ เป็นมวยอยู่เว้ย <laughs> เป็นมวย เป็นมวยอยู่ สูงนะครับ ได้สูง สูง สูงนะครับ สูงเติบหนึ่ง คันนั้นเป็นอหย่างพวกคันนั้น โชว์หน่อย คันนั้นโชว์หน่อยนะครับ 36 แรงนะครับ นั่นบ้านสกา นี่บ้านโคกใหญ่นะครับ แต่ว่ามาติดนำกันนะครับมื้อนี้ นะครับ เวินวันเวินวันอยู่นะครับ นะ ผู้ใดสนใจครับ สอบถามได้นะครับ 0981523040 นะครับผม นะ โทรมาได้เลยนะครับผม ตัวนี้ เอาขึ้นนะลงเร็ว อันนี้เป็นกระบอกสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ 36 สีเขียว กระบอกเหลืองนะครับ วนมาทางนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับผม ไปด้านนะครับ ปกติ ทุกอย่างนะครับผม ละ บัดทีนี้สิไปติดตั้งคันที่ 3 กันต่อนะครับผม นั่นละ ค่อยจะไปเบิ่งอยู่กาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ นะครับผม โอเคนะครับผม ไปกันเลยบัดทีนี้